สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่กับเสี่ยโหน่เช่นเคยนะครับผมสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหานะครับรถบุ้งกีไว้ใช้งานนะครับผมมื้อนี้เซลโนมีมาแนะนำนะครับดาวถูกด้วยนะครับผมนะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP บวกบุ้งกีนะครับผมคันนี้เพียงหกร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงนะครับผมใส่เงินดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับดาวถูกมากๆนะครับ ใช้เงินดาวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถปี หกสี่ นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมนะครับถ้าผ่อนรายปีนะครับคันนี้ได้ผ่อนอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับผมถ้าอยากผ่อนเป็นรายเดือนไปเลยนะครับก็เดือนละ แปดพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งองค์ประกอบตัวรถต่างๆนะครับสภาพภายนอกนะครับผมว่าเป็นจังไดนะครับเป็นตา อ่าเป็นตาใช้นะครับหรือว่ามันยังดูสวยๆงามๆบ่นะครับผมแต่ว่าหลังจากที่พี่น้องมาจองก็เอาไปเฮ็ดให้นะครับไปเก็บให้นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับแล้วก็ตรวจเช็คให้นะครับต่างๆนานานะครับผมนี่พี่น้องตรงนี้มันอาจจะแตกนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับแต่เบื้องต้นก็คือว่าอ่าให้ลูกค้ามาดูรถสภาพเดิมก่อนนะครับถ้าลูกค้าชอบนะครับอย่างนี้ก็เอาไปทำให้นะครับผมนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนในปุงกีนะครับ ปุงกีก็ถือว่าโอเคนะครับดูดีนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวเอาไปขัดแล้วก็ไปทำสีให้นะครับอาจจะมีบุ่มมีอีหยังนิดหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปดูช่วงหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดูทางช่วงหลังนะครับ อ่านี่แวะดูตรงนี้ก่อนนะครับหลังคา นี่ หลังคากันยังถือว่าปกตินะครับผมอ่าไม่ได้มีส่วนที่แตกส่วนที่อะไรนะครับส่วนยางก็โอเคนะครับเพราะว่ารถคันนี้เพียงแค่หกร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงนะครับผมพี่น้อง นะครับ นี่สภาพด้านหลัง ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับสวยๆเลยครับ อ่าสภาพด้านหลังยังสวยๆเลยครับ อ่า นี่นะครับสวยงามนะครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ สวยงามพอสมควรนะครับผม รถบุ้งกีนะครับ นี่ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับติดต่อหาเซลโนได้ครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สาม หนึ่ง เจ็ด หก ห้านะครับหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมทวนอีกรอบนึงนะครับผมคันนี้เป็นรถปีหกสี่นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่หกร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงนะครับดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ส่งงวดรายปีนะครับ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ มีงวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับผมผ่อนแบบนี้อยู่หกปีนะครับหรือว่าถ้าอยากผ่อนรายเดือนก็เดือนละ แปดพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับผมเจ็ดสิบสองงวดหกปีคือกันนะครับถ้าอยากวางดาวสูงกว่านี้นะครับหรือว่าอ่าอยากให้ค่างวดมันลดลงกว่านี้หรืออยากส่งหน่อยปีกว่านี้ก็สามารถอ่าโทรเข้ามานะครับสอบถามเซลโนได้นะครับเดี๋ยวเซลโนคำนวณงวดให้ใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ